โอเคพร้อมครับห้าสี่สามมาครับ อืม
ครับผมวันนี้ได้มาร่วมงาน ก็เป็นครูบาอาจารย์ ก็ คน เขาก็อยู่ในวงการบันเทิง นานมาก รู้ตัว เคยเล่นหนังเคยเล่นละคร ร่วมงานแจกความทั่วประเทศเลย ผมนานๆมาเที่ยวอะไรต่าง มั่งไปเล่นมั่งไปทำ ความผูกพันนี่เยอะมากเพราะว่าไปกินข้าวเขาบ่อยมาก เวลาหนังจะจบแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง อร่อยสบายใจ เรื่องอาจารย์กินข้าว แล้วก็จะจะ กินข้าวให้ว่าเราจะให้กับข้าว ก็จะเป็นคนดูแล ลองดูแลที่ ละครแทบแทบแทบไม่ได้เล่นละครที่น้อย เพราะว่าหลังๆที่เราก็แยกตัวออกมาก็ไปทำ เพราะหนังมันหมดหนังใหญ่ เราก็ก็ไม่ได้ทำก็มาเล่นละครค่ายนู้นค่ายนี้เล่นอะไรก็จะเรียกว่าช่องนี้เราไม่ไม่ยึด แล้วแต่ใครก็จะเรียกไปแล้วแต่ความสามารถของเรา ครับ
ครับ ส่วนผมเนี่ย ผมถือว่าผม ตัวผมนะ ได้ได้มาร่วมงานกับอาหลองเนี่ยอาจจะช้าช้าหน่อยนึง แต่ประทับใจมากเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็คือเรื่องหนึ่ง ครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะ นะครับผมได้ได้ร่วมงานกับอาหลองเรื่องที่แล้วเรื่องพระบาทปิ่นโต นะครับ พระบาทปิ่นโต ตอน ผู้สาว หลานสาวผ้าขยะ นะฮะตอนนี้ตัวนี้มาเป็น มาเป็นภาคภาคใหม่ละ ตอนนั้นเนี่ยผมก็ได้ได้ ดีใจมากที่อาเขาให้ให้ผมมาเพลงผมนะครับในในเรื่อง แล้วก็ ก็ขอบคุณอามาก แล้วขอบคุณมากแล้วอาก็จะมีอาสอน เบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วก็เล่าถึงชีวิตเล่าถึงการของนะฮะ ให้ให้ลูกให้หลานให้ให้คนอื่นนะครับ มากมายเพราะฉะนั้นผมประทับใจมากๆแล้วก็แล้วก็เป็นเรื่องเดียว ครั้งเดียวจริงๆที่ผมร่วมงานกับอาใกล้ชิดรู้สึก ได้รู้สึกถึงความผูกพันในเรื่องนี้ครับ
ต้องร่วมงานหนึ่งเรื่อง
เรื่องเดียว เอ่อเอ่อไฟให้ก่อนครับ
เก็บไว้ที่ห้อง
เอ่อส่วนใหญ่ก็จะคุ้นคุ้นชินกันแล้วนะครับ
ครับ
ก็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 
ก็
อยู่แล้ว
จากผมที่ได้ไปอเมริกาครั้งแรกครับผม ไปถ่ายหนังเรื่องตาคำโลกตอนนั้นเรื่องเดียว ครับ ครอบครัวครอบครัวคุณศรีวิไล คุณดวงสุวรรณีคุณชาญ อ่า
โอเรื่องคิ้ว
โยแล้วว่าคุณที่ประสบ
มีต่อ
ที่นั้นเสร็จแล้วก็ เพลง ที่เรือปูรับ ก็จะเป็น ธรรมราชที่สนาม ผมได้ไปอเมริกาก็หนังเรื่องผมเลยครับ เป็นนักข่าว ผมเขาบอกว่าเทศมีวันเทศนะ ว่าเราทำงานเนี่ยจริงจังกับงานมาก ความเมตตาของดารา ก็นิดนึงแต่ว่าเรื่องการทำงานที่โอ้โหสุดยอดแต่หลังจากทำงานแล้วกินเหล้าพอ สนุกสนานกัน ก็เป็นคนเดียวคนในวงการบันเทิงที่เราเสียดายมากๆเพราะท่านก็ทำงานตั้งแต่เด็กจนแก่ ก็ไม่ได้พักเลย ก็เป็นคนเดียวที่เป็นอิสริยงของวงการบันเทิงที่ว่าได้สามารถเอาดาราต่างประเทศอย่างทำคุยอย่าง ลักกี้ อย่าง เคิร์กมอริสอะไรพวกนี้นะเอาดาราต่างประเทศมาเล่น หนังแรก ก็ถือว่าเป็นบุคคลบุคคล หนังไทย คนหนึ่งที่มีศักยภาพสูงมากสามารถเอาดาราต่างประเทศมาเล่นแล้วกันหนังจีน แล้วหนังจีนเอามาตั้งสองพันคน ก็ถือว่าอาหลองนี่เป็นเป็นคนสำคัญคนหนึ่งในหนังปีเป็น คิวทองแล้วเรื่องทองนี่ที่ทำให้แกได้ร่ำรวยมหาศาลมีชื่อเสียงมหาศาลเราก็ติดตามมาตอนนั้นยังไม่มี
เอ่อคือคือการที่อาเขาเขาสอนหรือด่า มันเป็นเรื่องปกติของดาราทุกคนที่ที่ชิน นะครับเพราะการทำงานเนี่ย ไม่ได้คือมันต้องเป๊ะมันต้องมันต้องว้ามันต้อง ไม่ได้อ่ะอาเขาไม่ได้เลยแล้วคุณต้องถ้าพลาดถ้าผิดเนี่ยคุณก็ต้องโดนด่าโดนด่า
ผู้กำกับหนังที่เป็นคนใจดี
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
คนดุ
เออ
บางคนดุทั้งนอกเรื่องในเรื่อง
อ่า
บางคนก็เลิกละครรับหมดพอกินเหล้ากัน
ใช่ แต่ ใช่ใช่แต่หล่อเนี่ยใช่เวลาทำงานเนี่ยก็จริงจังมาก
สนุกสนาน เป็นอร่อย
ด่าแบบก็เหมือนด่าลูกนะแล้วก็พอพอคัดปุ๊บแล้วก็เออลูกกินข้าวแล้วลูกอะไรอย่างเงี้ยมีความน่ารักมีความคือเราได้ดูความเมตตาจากพ่อเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายที่ผมได้ได้คุยได้ขอบคุณอาตอนเอ่อก่อนที่อาจะ
อ่า
ก่อนที่อาจะเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ ก็ได้ ได้ขอบคุณครั้งสุดท้ายให้กับอาในการ โทรวิดีโอคอลขอบคุณอาในช่วงนั้นนะครับ ก็
ก็ก็เป็นเป็นเรื่องที่เราเสียใจเนาะเพราะคนทำ เหนื่อยมามากแล้วก็เป็นคนที่มีบุญคุณกับคนเยอะแยะสร้างดาราที่ดาราชายอะไรต่างๆในเรื่องทองเนี่ยโอ้โหสุดยอดระเบิดระเบ้อไปไกลใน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 เรียกว่าเป็นหนังไทยเรื่องแรกที่สามารถเอาพระเอกหลายๆคนมาเจอกันนางเอกหลายๆคนมาเจอกันเป็นการยิ่งใหญ่ที่สุด
ครับให้กำลังใจเพราะว่าอาก็เป็นผู้กับที่ มากที่สุดในโลกนะครับ ที่สร้างชื่อให้กับ ประเทศไทยและทั่วโลก
ระดับอินเตอร์แหละอินเตอร์
ทั่วโลกได้ได้ได้รู้จัก เพราะว่าไม่มีใครแล้วนะเพราะว่าอาแข็งแรงมากในการทำงานถึงแม้ว่าอาจะเก้าอายุเก้าสิบขึ้นไปแล้วอ่ะ ช่วงนั้นอ่ะช่วงที่ผมทำงานกับอาก็คือเลขเก้าแล้วอ่ะ แล้วแกยังตีกอล์ฟยังทำงานแบบ
กีฬาโปรด
เออยังแบบแข็งแรงมากครับแข็งแรงมาก
ถ้าเล่นกีฬาเรื่องกอล์ฟเลยไฮไลท์ไง
ใช่ครับใช่ใช่ครับ นะนี่คือคือ เป็นเรื่องราวที่ได้สดนะแล้วก็ ก็จริงๆแล้วแล้ว แล้วก็เสียดาย
ผู้กำกับเก่าๆแล้วก็ระดับนี้เนี่ยมันเหลือไม่ถึงสองสามคนนะ ก็ไปไปตามวัยก็ว่าไป
อืม
สูญเสียสำคัญมากครั้งสำคัญ
ใช่ใช่ใช่
มากๆเลยเพราะว่าเรา เราเห็นแล้วว่าการทำงานของเขาเนี่ย ผ่านทุกเรื่อง ถ้าเป็นผู้บุกเบิกคนที่ลุยกับวงการภาพยนตร์แล้วก็ทำงานระดับโลก สามารถเป็นคนที่ลุยแล้วก็สามารถประสบความสำเร็จได้คนหนึ่ง
คือ
น่าภาคภูมิใจ
แล้วอีกอย่างที่ผมบอกคือว่ามันจริงๆเลยคือครั้งหนึ่งครั้งเดียวจริงที่ผมได้ร่วมงานกับอาหลองภักดีวิจิตรนะครับ ผมตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่ อยู่วงการเล่นหนังเล่นละครมาก็ร่วม หลายสิบปีเหมือนกันแต่ไม่เคยร่วมงานกับอาหลอง ไม่เคยเลยครับไม่เคยทั้งเรื่องที่แล้วเนี่ยครับเป็นเรื่องเดียวจริงๆแล้วก็ไม่เสียดายเลยครับที่ได้ร่วมงานกับอาแล้วก็ได้ได้รู้จักกับอา นะครับแม้แต่แม้ว่าจะเป็นแค่ครั้งเดียวแล้วก็ละครเรื่องเดียว ครับแต่คุ้มค่ามาก ครับ
เอ่อขอ
ขอยืน insert
ขอขอยืน insert นิดนึงครับ อ่าผมขอพัก ขอถ่ายรูปนิดนึงนะครับอ่ะหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองอ่าวิดี